แล้วคุณปู่ที่เกษียณแล้ว ผ่านการฝึก
ได้ข่าวว่ามันดึกมากแล้วเนี่ย จะ4 ทุ่มแล้ว ดูมัน กินเสร็จแล้วก็หลับ หลับไม่พอ ตาเหลือกอีกด้วย ฮะ ฮะ ตาเหลือกอีก เหมียวเหมียว นอนตาเหลือกค่ะ สภาพ ไม่ได้สงสารเมียเลย ไม่ได้สงสารเมียเลย ดูมันดูมัน ฮะ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม แต่ดูกระต่าย ไม่ตื่น ยังจะหลับอีก ตาเหลือก
เรายังไม่ได้ดูเดดพูล2เลยเนี่ย
เธอ มันพังงกหัวขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็นอนตาเหลือกเหมือนเดิม
เรายังไม่ดูเดดพูล2เลย
เหรอ
ดูยัง
อ้าวตื่นซะแล้ว โอ้รีบลุกเลย รีบลุกมาหาแม่เลย โอ้ยนอนตาเหลือกแล้วลูกเอ้ย4 ทุ่มแล้วฮะไลออน ฮะ มันยังไงเนี่ยฮะมันยังไง โอ้ยหันมาตกใจหมด อิ่มไหมนอนอิ่มไหม ฮะ นอนอิ่มมากป่ะ กินต่อ กินต่อ